นะคะหมายถึงว่าดูดให้ลึกถึงถึงถึงลานนมเพราะถ้าดูดแต่หัวนมเนี่ยหัวนมจะเจ็บแล้วไม่ได้น้ำนมต้องดูดให้
ค่ะ ค่ะ
เออ
ลึกถึงลานนมเพื่อจะได้ให้น้ำนมเต็มที่
ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ค่ะจะทำให้เด็กนั้นเนี่ยช่วยกระตุ้นให้มีการสร้างน้ำนมได้เร็วได้มากแล้วนั้นไม่ต้องห่วงนะคะถ้ามีปัญหามีที่ปรึกษาเยอะ
ค่ะ ค่ะ
นะคะเราเข้าเว็บไซต์ก็ได้เว็บไซต์ของศูนย์นมแม่
อืม เว็บไหนคะ
อ่า
อ๋อค่ะ
นะคะดับเบิลยูดับเบิลยู
ที่ไหนคะอาจารย์
ดับเบิลยู
ค่ะ
ไทยเบรสฟีดดิ้ง ดอท โอ อาร์ จี
ค่ะ
นะคะหรือว่าคลินิกนมแม่นะ
ค่ะ
ค่ะ
คะหรือที่ศูนย์นมแม่ศูนย์ฝึกอบรมการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ของคณะพยาบาลแล้วก็มีให้คำปรึกษาได้นะคะนั้นเนี่ยจะมีผู้ให้ช่วยเหลือได้เยอะมากนะคะอ
ค่ะ ค่ะ
อืม
สมถ้าอยู่บ้านนะคะอสมอสนบางครั้งเนี่ยเขาก็ผ่านการอบรมเรื่องนี้เจ้าหน้าที่ศูนย์สาธารณสุขช่วยได้นะคะเพียงแต่ว่าเเราต้องให้เขาช่วยเท่านั้นเอง
ค่ะ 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 ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
สุดท้ายนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมสนใจนะมีคำถามเพิ่มเติมอยากจะสอบถามกับอาจารย์โดยตรงเนี่ยอาจารย์มีช่องทางในการติดต่อที่ให้คุณผู้ชมสามารถเข้ามาถามได้ไหมคะ
ค่ะก็เข้าเข้าตอนนี้ที่สะดวกง่ายที่สุดก็คือเข้า
ค่ะ
ไทยเบรสฟีดดิ้ง ดอท โอ อาร์ จี นะคะจะมีคุณ
ค่ะ
อืม
แม่อาสาจะมีคุณหมอช่วย
ค่ะ
ค่ะ
กันตอบข้อมูลเยอะนะคะแล้วก็อย่างที่บอกนะคะบางแห่งจะมีฮอตไลน์นะคะ
อืม ค่ะ
อา
หรือจะถามไปโดยตรงที่ศูนย์นมแม่ของคณะก็ได้นะคะค่ะ
ค่ะเอาล่ะคุณผู้ชมคะวันนี้นะคะก็เอ่อมีก็ได้คุยกับอาจารย์มาแล้วนะคะได้ความ
อืม ค่ะ
ค่ะ
รู้ใหม่ๆมากมายเลยคุณผู้ชมท่านไหนที่ยังมีคำถามอยู่นะคะก็ยังสามารถที่จะส่งคำถามผ่านเข้ามาทางรายการ Family Gang ของเราได้ด้วยนะคะยังไงเดี๋ยวจะหาคำตอบมาฝากคุณผู้ชมกันอย่างแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้เชื่อว่าคุณพ่อคุณแม่มือใหม่ก็คงจะเห็นความสำคัญของการให้นมลูกจากเต้า
ใช
ค่ะ
หรือว่านม่แม่แท้ๆแล้วคุณพ่อก็ช่วยได้ด้วยนะคะก็อย่าลืมนำกลับไปเป็นเคล็ดลับเป็นเทคนิคดีๆในการดูแลลูกน้อยด้วยละกันค่ะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะคะอาจารย์จากคณะพยาบาลค่ะจากมหาวิทยาลัยมหิดลมูลนิธิศูนย์นมแม่แห่งประเทศไทยรองศาสตราจารย์กันนิกาวิจิตรสุคนเป็นอย่างสูงค่ะขอบคุณมาก
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณ
ขอบคุณค่ะอาจารย์สวัสดีค่
ขอบคุณอาจารย์
ค่ะ
ะ
มากเลยนะคะ
ยินดีค่ะยินดีค่ะ
อือ
เอาละค่ะคุณผู้ชมตอนนี้นะคะเราก็ได้พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของการให้นมลูกไปแล้วทีนี้ลูกโตขึ้นแล้วหน่อยอีกหนึ่งปัญหาที่เจอกันบ่อยมากคือ
คือ
น้องพูดคำหยาบไม่ยอมพูดค่ะไม่ยอมพูดครับนะคะวันนี้ค่ะ
อา
Family Gang ของเรานะคะก็เลยมีเทคนิคค่ะการปรับพฤติกรรมพูดคำหยาบมาฝากคุณผู้ชมกันจะน่าสนใจขนาดไหนติดตามได้จากช่วงของ
ใช่ค่ะ
Family Tip รู้รอบครอบครัวค่ะ
ช่วง Family Trips รู้รอบครอบครัว การรับมือคำหยาบลูกจากนอกบ้าน เด็กเล็กเช่นนี้ยังไม่รู้หรอกค่ะว่าคำไหนหยาบหรือไม่หยาบ ดังนั้นเมื่อลูกพูดคำหยาบ คุณพ่อคุณแม่ต้องชี้เป็นคำๆไปนะคะว่าคำนี้พูดไม่ได้ และสอนด้วยค่ะว่าควรต้องใช้คำไหนทดแทน แล้วให้ลูกหัดพูดตามค่ะ เด็กบางคนอาจที่จะพูดคำหยาบเพื่อเรียกร้องความสนใจนะคะ เพราะว่าพูดแล้วมีคนหันมาสนใจ พูดแล้วคุณพ่อคุณแม่ตอบสนองอย่างรวดเร็ว คุณพ่อคุณแม่ไม่ควรแสดงสีหน้าตกใจ หรือไปจ้ำจี้จ้ำไชดุด่าเด็ก หรือว่าลงโทษเด็กรุนแรงนะคะ เพราะว่าจะทำให้ลูกของคุณเสียความมั่นใจในตัวเองได้ค่ะ อย่าเผลอหัวเราะชอบใจเมื่อเด็กพูดคำแปลกๆที่เป็นคำหยาบออกมานะคะ ยิ่งคนรอบข้างหัวเราะชอบใจ เป็นการเสริมพฤติกรรมให้เด็กพูดอีก เพราะว่าคิดว่าทุกคำที่พูดออกมา มันเป็นคำที่ถูกต้องและเหมาะสมค่ะ บางครั้งลูกเรียนรู้ว่าการใช้คำหยาบเป็นการระบายอารมณ์นะคะ เพราะเห็นตัวอย่างจากผู้ใหญ่ หรือว่าจากเด็กคนอื่นๆที่เวลาไม่พอใจอะไร ก็สบถคำหยาบออกมาเป็นต้นค่ะ หากสังเกตว่าลูกของคุณพูดคำหยาบเพราะเรียนรู้ว่าคำบางคำเมื่อพูดแล้วทำให้คนอื่นมีปฏิกิริยาตอบสนองได้มากกว่า เป็นคำที่มีอำนาจสูง คุณพ่อคุณแม่อาจทำเป็นเพิกเฉย ให้เขารู้สึกว่าคำหยาบไม่มีความหมายสำหรับคุณพ่อคุณแม่ แล้วคุณลูกของคุณก็จะเลิกพูดไปเองละค่ะ และสิ่งที่สำคัญคือ คุณพ่อคุณแม่หรือผู้ใหญ่ภายในบ้าน ต้องระวังไม่พูดคำหยาบให้เด็กได้ยินเป็นอันขาดนะคะ เพราะว่าลูกของคุณจะไม่เข้าใจว่าทำไมผู้ใหญ่พูดได้ แล้วทำไมเด็กถึงพูดไม่ได้ ถ้าพูดแล้วกลับถูกลงโทษล่ะ อาจทำให้ลูกกลายเป็นคนที่ไม่มีเหตุผลในอนาคตได้ด้วยนะคะ รายการโทรทัศน์บางรายการก็ไม่เหมาะสำหรับเด็กเล็กค่ะ ควรเลือกดูรายการที่ไม่มีคำสบถหรือคำที่ไม่สุภาพนะคะ เพราะช่วงนี้เด็กจะซึมซับแล้วก็จดจำคำต่างๆได้อย่างรวดเร็วมากทีเดียวค่ะ
กลับมาแล้วค่ะ เมื่อกี้ดูอะไรที่มีสาระกันไปแล้วตอนนี้มีคลิปน่ารักน่ารักของเด็กแฝดเขาทักทายกันค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เอามาฝากกันค่ะ กับคลิปที่มีชื่อว่า Our Twin Baby Boys ค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ
อืม ค่ะ
Then there was the incident with the dove.
I was being introduced to the L A branch of C B S, and my wife said to me, go in and throw these two doves in the air. And I was drunk in front of a bottle of booze. And I threw one up in the air, and they were all sitting around the boardroom table, and I tipped their head off with them and threw it on the table, thinking they would see the funny side of it. They didn't. You can see the
แหมมีลูกแฝดที่น่ารักนะเห็นแล้วชื่นใจเล่นกันเดี๋ยวเพื่อนทำตัว น่ากลัวอย่าทำเลยเราสองคนไม่น่ารักเหมือนน้องเขาหรอกเอาคุณผู้ชมคะช่วงนี้ค่ะมีข่าวประชาสัมพันธ์มาฝากกันด้วยนะคะ
เออ เออ ค่ะ
บ้านครูพานุค่ะจะจัดงานแสดงคอนเสิร์ตเป็นครั้งที่สองนะคะ โดยใช้ชื่องานว่า Piano Charity Concert สองพัน twelve by เอ่อพานุโฮมค่ะ
ค่
ก็จะเป็นการคาดหวังนะคะให้เด็กๆนะคะมีส่วนช่วยฝึกจิตอาสาให้กับน้องๆที่มาร่วมแสดงให้เกิดความตระหนักต่อการช่วยเหลือสังคมและผู้ด้อยโอกาสค่ะ งานนี้ก็จะมีเด็กๆมาร่วมงานมากมายเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ก็จะมีน้องนีเน่ค่ะจากรายการหลานปู่กู้อีจู้ค่ะและน้องภูมิลูกคุณหมอตุล
ค่ะ อืม
น้องเอ๋ยขวัญชนกพงไพโรธผู้ชนะเลิศจากการประกวดเหรียญทองเซตเทรดนะคะกำลังจะและกำลังจะร่วมแสดงกับวงออเคสตราในปลายปีนี้ด้วยอืม
Set Trade อืมค่ะ อ่าใช่แล้วค่ะ ส่วนรายละเอียดของงานนี้จะเป็นยังไงนะเดี๋ยวพรุ่งนี้นำมาฝากคุณผู้ชมกันอย่างแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเอามาบอกกันอีกทีนึงนะคะ
ค่ะ
แต่ที่แน่ๆค่ะงานนี้จัดขึ้นมาเพื่อเป็นการช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสนะ เพราะฉะนั้นน้องๆที่มาร่วมแสดงในงานมาร่วมกิจกรรมในงานเนี่ยก็จะต้องฝึกการเป็นจิตอาสาก็คือนอกจากเรามีแล้วเนี่ยต้องแบ่งปันให้กับเพื่อนๆของเราด้วยนะคะเอาละค่ะปิดท้ายวันนี้กันค่ะด้วย
ใช่
Family Voice คมคิดติดบ้านนะคะ เราไม่สามารถปรับทิศทางลมได้ แต่เราสามารถปรับใบเรือได้ค่ะนี่โอ้โหเทมาคือเขาบอกว่าเราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงมรสุมทุกอย่างนี้เข้ามาได้ไง
อื ม
แต่เราต้องปรับทัศนคติปรับที่ตัวเราก่อน
ใช่ใช่ ปรับที่ตัวเองเนี่ยแหละง่ายที่สุด
ถูกต้องค่ะเอาละค่ะวันนี้นะคะ
ค่ะ
เวลาของรายการ Family Gang ก็หมดลงแล้วค่ะ ขอบคุณทุก เอส เอ็ม เอส เอ็ม เอ็ม เอส นะคะแล้วก็ไลน์แชทที่พูดคุยกับพวกเราค่ะวันนี้อาจจะไม่ค่อยได้ตอบนะ เวลามีน้อยเหลือเกิน แต่ไม่เป็นไร พรุ่งนี้เดี๋ยวกลับมาคุยกันใหม่นะ คุณผู้ชมอย่าลืมติดตามค่ะ รายการ Family Gang ได้ทุกวันเลยนะคะ สิบเอ็ด โมงแล้วก็ตีสามค่ะ ทาง TrueLifeTV TrueVisions หกสิบเจ็ด ค่ะ
รวมถึงดูย้อนหลังได้นะคะที่
ค่ะ
True Life เอ้ย family dot true life dot com ค่ะ ศูนย์รวมบทความและคลิปที่ใหญ่ในที่สุดในประเทศไทยอืม
เอาละค่ะ ส่วนวันนี้ค่ะ เวลาของโบลิ่งแล้วก็หนิมหมดลงแล้วลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ